ชั้นม สอง ครับวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของระบบจำนวนจริงในครั้งที่ผ่านมาเราพูดถึงการพิจารณาว่า จำนวนตรรกยะมันประกอบไปด้วยจำนวนอะไรบ้างนะครับนั่นเราเรียนผ่านจบมาแล้วส่วนสำหรับในวันนี้ก็จะพูดถึงจำนวนอตรรกยะนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนอตรรกยะ นะครับ เราใช้ความหมายว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rational number rational number ครูเขียนสั้นๆนะครับนั่นคือจำนวนอตรรกยะก็คือ rational number เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพิจารณาว่าในระบบจำนวนจริงถูกไหม ทั้งหมดที่เราเคยเรียนมาแล้ว เราก็จะมาพิจารณาว่ามันมีจำนวนจริงใดบ้างเป็นจำนวนอตรรกยะหรือจำนวนจริงได้บ้างเป็นจำนวนตรรกยะแต่จำนวนตรรกยะเราจะไม่พูดกันแล้วนะครับเพราะเราพูดผ่านมาแล้ว เราก็จะมาพูดถึงจำนวนอะไรครับอตรรกยะเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่า จำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะ ก็หมายถึง จำนวน ที่ ไม่มี ทศนิยมซ้ำ นะ นี่คือความหมายของจำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่มันไม่ไม่มีทศนิยมที่มันซ้ำกัน จำนวนเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้างครูยกตัวอย่างอย่างเช่น จำนวนที่มันอยู่ภายใต้ราก นะจำนวนที่มันอยู่ภายใต้รากไม่ว่ารากนั้นจะเป็นรากที่เป็นบวกหรือรากที่เป็นลบ จำนวนเหล่านี้นะจำนวนเหล่านี้ เป็นจำนวนอตรรกยะ ทำไมจึงเป็นจำนวนอตรรกยะเพราะมันไม่สามารถไปถอดรากได้ คือมันไม่สามารถถอดรากแล้วออกมาอยู่ในรูปของจำนวนเต็มไง แต่มันสามารถถอดรากออกมาแล้วอยู่ในรูปของทศอะไรทศนิยมนั่นก็คือเราต้องใช้หลักการตั้งอะไรครับตั้งหารถูกไหมฮะอ้าวเพราะฉะนั้นครูสรุปง่ายๆเลยว่า รากที่สองของสอง เมื่อเราถอดรากโดยการวิธีการตั้งหารแล้วนะมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสามห้า อะไรเนี่ยไปเรื่อยๆเข้าใจยังเพราะนั้นไอ้ตัวเลขที่มันอยู่หลังทศนิยมเนี่ยมันจึงเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำไง เมื่อมันไม่ซ้ำมันจึงเรียกจำนวนนี้ว่า จำนวนอตรรกยะ
ยกตัวอย่างเช่นนัก
เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะฮะ หรือรากที่สองของสามก็เหมือนกัน รากลบรากที่สองของห้าก็เหมือนกันรากที่สองของเจ็ดก็เหมือนกัน เพราะจำนวนเหล่านี้เราสามารถทำให้เป็นทศนิยมไม่อะไรไม่ซ้ำได้ไง เข้าใจไหมทำเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำได้เพราะฉะนั้นสรุปว่าจำนวนที่มันอยู่ภายใต้ราก แล้วทำเป็นทศนิยมไม่ซ้ำ หรือคิดอีกแบบหนึ่งก็คือมันถอดรากออกมาเป็นจำนวนเต็มได้ไหม ถ้ามันถอดรากออกมาแล้วมันไม่เป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับ จำนวนเหล่านี้จึงเรียกว่าจำนวนอตรรกยะ เข้าใจแล้วนะอ่ะตอนนี้ครูยกอีกอีกสักตัวหนึ่ง อ่ะยกอีกสักตัวหนึ่ง ถ้าครูเขียนว่า รากที่สองของแปดถามว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะเราก็ไปพิจารณาเฮ้ยมันถอดรากได้ไหม เราก็ไปพิจารณาว่ามันถอดได้ไหมก็โดยการแยกตัวประกอบของแปด อยู่ในรูปผลคูณถูกไหมครับเมื่อแยกออกมาแล้ว มันเป็นรากที่สองมันต้องซ้ำกันสองตัวเราดึงออกมาหนึ่งตัว ตัวนี้มันไม่ซ้ำก็ติดราก เห็นไหม พอติดรากปั๊บ ตัวนี้มันคือทศนิยมไม่อะไรไม่ซ้ำ เมื่อมาคูณกับตัวนี้มันก็ยังเป็นทศนิยมไม่อะไรไม่ซ้ำเพราะนั้นเราจึงสรุปว่า รากที่สองของแปดเป็นจำนวนอตรรกยะ เข้าใจยัง ครูพูดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง เธอสังเกตไหมรากที่สองของแปดเวลาเธอถอดรากแล้วมันจะได้สองตัวนี้ถูกไหม ซึ่งเขียนอยู่ในรูปการคูณถูกไหมครับ ใช่ไหมครับอ่าไอตัวเนี้ยมันคือจำนวนเต็มถูกไหม แสดงว่าตัวนี้มันเป็นจำนวนตรรกอะไรตรรกยะแต่ตัวนี้มันเป็นจำนวนอตรรกยะถูกไหม เขาจึงมีทฤษฎีตรงนี้ว่ายังไงล่ะ จำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะ คูณกับจำนวนอตรรกยะ คูณกับจำนวนอตรรกยะ ผลลัพธ์ได้เป็นจำนวนอตรรกยะเห็นไหมสองตัวเนี่ยสองจำนวนเนี่ยคูณกัน ผลลัพธ์ออกมามันจึงได้จำนวนอตรรกยะ เห็นไหมเราพิจารณาอย่างนี้ก็ได้ เข้าใจหรือยังเพราะนั้นครูจึงสรุปว่ารากที่สองของแปดจึงเป็นจำนวนอะไรอตรรกยะเพราะนั้นเรามีทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีใช่ไหมครับ เรามีทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีก็คือจำนวนตรรกยะไปคูณกับจำนวนอตรรกยะผลลัพธ์ต้องได้จำนวนอะอะไรครับอตรรกยะ เข้าใจนะอ่ะตอนนี้ จำทฤษฎีนี้ให้ได้ทฤษฎีแล้วนะจำนวนตรรกยะคูณกับจำนวนอตรรกยะต้องได้จำนวนอะอะไรครับอตรรกยะอ้าวตอนนี้มาดูต่อ มาดูต่อไง มาดูต่อว่าถ้าครูเขียนอย่างนี้ อ่า รากที่สองของสองคูณรากที่สองของสอง จำนวนสองจำนวนนี้เป็นจำนวนอตรรกยะถูกไหม เธอดูพอคูณกันแล้วมันจะอยู่ในรูปนี้ ถูกไหม เข้าใจนะอันดับรากมันเท่ากันไง เธอจับจำนวนภายใต้รากมาเขียนในรูปการคูณกันได้เลยแล้วมันถอดรากได้อะไรครับ ได้สอง ก็สรุปว่า รากที่สองของสองคูณกับรากที่สองของสองเป็นจำนวน ตรรกอะไรครับ
ตรรกยะ
เป็นจำนวนตรรกยะเพราะผลคูณมันไม่ได้จำนวนเต็มไง ใช่ไหมเพราะนั้นมันจึงมีทฤษฎีอีกข้อหนึ่งไง จะดูนะมันมีทฤษฎีอีกข้อหนึ่งว่าไงจำนวนอตรรกยะคูณกับจำนวนอตรรกยะถูกไหม
ใช่
อ่ามันต้องได้จำนวนตรรกอะไร
ระยะ
แต่มันไม่เสมอไป เข้าใจไหม จำนวนอตรรกยะคูณจำนวนอตรรกยะต้องได้จำนวนตรรกอะไรครับตรรกยะ สรุปว่า จำนวนอตรรกยะ คูณกับจำนวนอตรรกยะ ผลลัพธ์ต้องได้อะไรครับสองจำนวนนี้คูณกัน ผลลัพธ์ได้จำนวนตรรกยะ เข้าใจนะ ผลลัพธ์ต้องได้จำนวนตรรกยะแต่ไม่เสมอไป เข้าใจที่พูดไหมคำว่าไม่เสมอไปดู จะได้ทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งแล้วนะแต่ตรงนี้ทฤษฎีนี้ไม่เสมอไป อ่าทำไมจึงไม่เสมอไปเธอดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ รากที่สองของสองคูณรากที่สองของสองคูณรากที่สองของสอง อย่างนี้มันได้อย่างนี้ครับ ถูกไหมครับ แล้วจับสองตัวนี้เอาออกมาหนึ่งตัว เห็นไหม เข้าใจหรือยัง เพราะนั้นอตรรกยะคูณอตรรกยะคูณอตรรกยะเห็นไหมมันก็ต้องได้อะไรอตรรกยะเหมือนกัน เข้าใจไหมเพราะนั้นถ้าจำนวนอตรรกยะสามจำนวนคูณกันมันต้องได้อตรรกยะ ถ้าสี่จำนวนคูณกันล่ะ ได้ตักอะไรครับตรรกยะนี่ไงอย่างนี้ไงรากที่สองของสองคูณรากที่สองของสองคูณรากที่สองของสองคูณรากที่สองของสองมันคือ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถอดรากได้สอง ตรงนี้ถอดรากได้สองจับมาคูณกันได้อะไรครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนอตรรกยะที่มีจำนวนภายใต้รากเท่ากันหมด มันมันคูณเป็นคู่หรือเป็นคี่ล่ะ ใช่ไหมจำนวนที่คูณกันถ้ามันเป็นจำนวนคี่ถูกไหม อย่างนี้ได้อะไรครับ แต่ถ้าจำนวนที่คูณกันมันได้เป็นอะไรครับเป็นจำนวนคู่มันได้ตักอะไรครับ
ขยะ
ได้ข้อสังเกตหรือยังครับนักเรียนได้แล้วนะอ่ะตอนนี้ครูยกตัวนี้ประเด็นหนึ่ง ครูยกตัวนี้ประเด็นหนึ่ง อย่างนี้อตรรกยะอย่างนี้ก็อตรรกยะแต่จำนวนมันไม่เท่ากันใช่ไหมผลลัพธ์ออกมาได้อย่างนี้ครับ มันก็ยังเป็นจำนวนอะไรอตรรกยะครับ เข้าใจหรือยังอย่างนี้มันก็ยังเป็นจำนวนอตรรกยะ เพราะนั้นเราจึงสรุปว่ารากที่สองของสองคูณรากที่สองของสาม จึงเป็นจำนวน อะไรครับ
อตรรกยะ
อตรรกยะ โอเคไหมเข้าใจหรือยังครับตอนนี้ เข้าใจเลยนะครับอ้าวตอนนี้มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งว่า ถ้าจำนวนที่มันอยู่ภายใต้รากอย่างนี้ เนี่ยจำนวนเหล่านี้ เข้าใจไหม เราก็มาดูว่าเฮ้ยมันถอดรากได้ไหม กระจายออกมา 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 เข้าใจหรือยัง แล้วเธอถอดรากได้ไหมครับ ถอดรากได้ไหมครับ ถอดรากได้ไหมครับ อ่าแสดงว่าจำนวนเหล่านี้เมื่อถอดรากแล้วมันออกมาในรูปของจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มเพราะนั้นเราจึงสรุปว่ารากที่สองของสี่รากที่สองของเก้ารากที่สองของสิบหกเป็นจำนวนตรรกยะ ตอนนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจเรียงครับเพราะนั้นจำนวนตรรกยะเป็นจำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่ที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายราก จะถอดรากได้หรือไม่ได้ เข้าใจไหมฮะถ้ามันถอดรากไม่ได้ มันเป็นจำนวนอตรรกยะแต่ถ้ามันถอดรากได้เป็นจำนวน ตรรกยะเข้าใจหรือยังเข้าใจแล้วนะหรือเราไปถอดรากโดยใช้วิธีการตั้งหารยาวเพื่อทำให้อยู่ในรูปทศอะไรทศนิยมแล้วดูว่าทศนิยมที่ได้เป็นทศนิยมซ้ำหรือไม่ ไม่ซ้ำ เข้าใจนะครับอ่ะตอนนี้ มาดูต่อ แล้วเศษส่วนบางตัวก็เหมือนกันถูกไหมครับ เศษส่วนบางตัวถ้าเธอแปลงออกมาเป็นเศษส่วนแล้วมันเป็นทศนิยมซ้ำหรือไม่ซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำสรุปว่าเศษส่วนนั้นเป็นอ ตรรกยะแต่ถ้าสรุปออกมาแล้วเป็นทศนิยมซ้ำเศษส่วนนั้นเป็นตรรกอะไรครับ ตรรกยะเข้าใจนะครับมันยังมีรายละเอียดอะไรอีกเยอะ โอเคไหมครับเพราะนั้น มันมีอยู่สองตัวตัวนี้ตัวหนึ่ง มันมีอยู่สองตัวตัวนี้กับตัวหนึ่ง ตัวนี้เรียกว่าพาย ตัวนี้เรียกว่ายี่สิบสองส่วนเจ็ด ตัวนี้เป็นอตรรกยะแต่ตัวนี้เป็นตรรกยะ เข้าใจไหมอ่าตัวนี้มันจะเป็นอตรรกยะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตรรกยะ เข้าใจนะแยกแยะให้ถูกตัวนี้จะเป็นอตรรกยะแต่ตัวนี้จะเป็นตรรกยะ เพราะตัวนี้พายมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ล่ะ พายตัวนี้มันจะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณนั้นนะเราค่อยมาพูดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่ให้ข้อสังเกตไปว่าพายกับยี่สิบสองส่วนเจ็ด มันไม่ใช่จำนวนเดียวกัน ตรงนี้มันคืออตรรกยะ ตรงนี้มันคือตรรกยะ เราเอาพายไปพูดในเรื่องอะไร ถ้าเราเอาพายไปพูดในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของอะไรพายตัวนี้มันจะมีค่าโดยประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ด เข้าใจไหมอ่าแต่มันคนละจำนวนกันเข้าใจนะเราต้องตรงแยกแยะให้ถูกอ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือการพิจารณาว่า จำนวนใดเป็นอตรรกยะหรือจำนวนใดเป็นตรรกยะซึ่งมันยังมีอีกเยอะแยะนะในการพิจารณา นะครับเอาละครับ ก็ ก็ไปดูว่าในจำนวนอตรรกยะที่เราพูดมาทั้งหมดนักเรียนควรพิจารณาได้แล้วนะสรุปว่า จำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่มันไม่สามารถเขียนในรูปของทศนิยมซ้ำได้ นั่นก็แสดงว่าเป็นจำนวนที่มันอยู่ภายใต้เครื่องหมายรากหรือจำนวนบางจำนวนที่มันสามารถเขียนในรูปเศษอะไรเศษส่วนแล้วเธอแปลงออกมาเป็นทศนิยมก็ไปพิจารณาว่ามันซ้ำหรือไม่ซ้ำถ้าซ้ำมันเป็นตรรกยะแต่ถ้าไม่ซ้ำมันเป็นอ ตรรกยะ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่